สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีเมษทุกท่านเข้าสู่ Cafe Horo นะคะ คลิปนี้ก็การงานการเงินประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หน้าไพ่ที่ได้มีการหยิบรอไว้แล้วนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือการงานนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าหน้าไพ่การงานในช่วงเดือน เอ่อ มิถุนาเนี่ย ไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ประกอบไปด้วยไพ่อะไรบ้างนะคะ ก็มีไพ่สองถ้วยค่ะ The Star ห้าเหรียญ สี่ถ้วย Chariot นะคะ หกเหรียญ หกดาบ Temperance นะคะ แล้วก็สองถ้วย อ้อ ขออภัย สองเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ The Emperor ค่ะอ่ะ เรามาเริ่มดูในส่วนของการงานก่อนนะคะ เริ่มจาก part ของงานประจำก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะต้องแบกรับภาระบางอย่างในที่ทำงานค่ะ เป็นไปได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่อยากทำนะคะ หรือว่า ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้รับบทบาทที่ตัวเองไม่ถนัด คือได้ทำหน้าที่ที่ตัวเองไม่ถนัด อะไรทำนองนั้นนะ บอกเลยว่ามันปฏิเสธไม่ได้และชาวลัคนาราศีเมษจะต้องลุยนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยมี เอ่อ เขาเรียกว่า มีช่วงจังหวะที่ชาวเมษเนี่ยรู้สึกเบื่อเบื่อหรือว่าหมด passion ในการทำงาน ก็เป็นสาเหตุจากประเด็นแรกที่พูดไปได้นะคะ คือได้ทำงานที่ไม่ถนัด ได้ทำหน้าที่ที่ไม่ใช่ของตัวเองนะ หรือเป็นภาระโปรเจกต์ที่ตัวเองไม่อยากทำ พอมันอยู่ในสภาวะนี้เนี่ย เมษก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่าหมด passion หมดไฟได้นะคะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีค่ะ คือมีคน ที่คอยช่วย support เรานะคะ ช่วยประคับประคองหรือว่าช่วย ไม่ถึงกับแก้ปัญหา แต่เอาเป็นว่าเขาช่วยเรานะ ช่วยเหลือเราอยู่ ก็สามารถเป็นไปได้ทั้งเจ้านายหัวหน้าหรือว่าแม้กระทั่ง เพื่อนร่วมงานเองนะคะ หลายคนฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า เพิ่งบอกอยู่นะว่าได้ทำโปรเจกต์ที่ไม่อยากทำนั่นแปลว่าหัวหน้าเป็นคนสั่ง เราก็ต้องคิดกว้างๆก่อนเนาะว่าใช่มันมีความเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนสั่งแต่เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจมากพอที่จะแบบเลือกคนโน้นคนนี้ได้เหมือนกันนะคะคือบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมีหัวหน้าที่อยู่สูงกว่าเขาไปอีกนะทุกคนก็ต้องคิดภาพตามนะหรือบางทีเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากให้เราทำ ขนาดนั้นหรอกแต่ด้วย สถานการณ์หรือว่าด้วยความจำเป็นเนี่ยอ่ะมันก็ต้องมาถึงเรานั่นเองนะคะมันปฏิเสธไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือคอย support คอยสนับสนุนเราอยู่นะคะ มีมีคนรอบตัวนี่คือข้อดีนะ แล้วก็ ใครที่กำลังคิดอยากเปลี่ยนงานนะคะ อันนี้แนะนำเลยว่า เขาบอกเขาเตือนเลยแหละว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยชะลอไว้ก่อน ยังไม่เหมาะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะ ที่จะเปลี่ยนงานในช่วงเดือนนี้นะคะ เอาเป็นว่าสายงานประจำเดือนนี้ก็อาจจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อย หรือว่ามีความแบบเบื่อเบื่อในหน่ายกับงานที่เราได้รับมอบหมายเข้ามานะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือมีเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีเจ้านายที่ดี มีลูกน้องที่ดีเนี่ย ที่คอยช่วย support อยู่นะ ไม่ได้สู้แบบตัวคนเดียวนะ ต่อมาค่ะ สำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ ช่วงเดือนมิถุนาชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้ลูกค้าเก่าๆนะคะ หรือว่า ได้งานมาจากคนรู้จักเดิมๆค่ะ มาช่วยให้แบบ ยืดชีวิตเราไปได้อีกหนึ่งเดือนอะไรทำนองนั้นนะคะ งานเดือนนี้ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็พอมีเข้ามา แต่ข้อดีคือมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ถ้า เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ ลุยหน่อยนะคะ ก็จะได้โอกาสใหม่ๆบางอย่างเข้ามา แต่ว่ามันจะต้อง เป็นการลุยที่แบบใช้ความอดทนนิดนึงนะ ผลของมันเนี่ยไม่ได้จะสำเร็จแบบทันทีทันใดนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันมีช่องทาง หรือว่ามีโอกาสให้แบบ ได้รับโอกาสใหม่ ได้รับช่องทางใหม่ เจอช่องทางใหม่อะไรเงี้ย เข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เข้ามาปุ๊บแล้วมันมาพลิกสถานการณ์ที่มันนิ่งๆเฉยๆให้มันดีขึ้นทันทีทันใด มันจะต้องใช้ความอดทนกว่าที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ข้อดีก็ยังมีคล้ายๆกับคนทำงานประจำก็คือยังมีคน support อยู่แหละ แต่ว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้เยอะนะ อย่างแบบฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย มีงานยังมีคนยื่นงานให้อ่าแต่ว่างานเนี่ยมันก็ใช่ว่ามันจะเยอะ ใช่ว่ามันจะแบบเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็รับไว้ก่อนได้ทำนองนั้นนะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มองว่าในเรื่องของงานเนี่ยเขาเน้นไปที่เรื่องของการบริหารการเงินที่ใช้ในการประกอบกิจการค่ะ รายรับรายจ่ายดูให้ดีผลลัพธ์ทางธุรกิจต่างๆนะคะ ค่อนข้างถ้าค่อนข้างเขาเรียกว่าไงอะต้องใช้ความละเอียดใช้ความรอบคอบในการบริหารจัดการนะคะ แต่ก็มองว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยยังเอาอยู่ ถ้าเกิดว่าอยากให้สถานการณ์ ของธุรกิจเราหรือกิจการของเรามันดีเนี่ยเขาแนะนำให้วางแผนดีๆยกตัวอย่างนะบางคนเปิดร้านสักร้านหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำว่าวางแผนโปรโมชั่นเอาไว้ดีๆอย่างเงี้ยค่ะทำการตลาดดีๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยให้ ธุรกิจหรือกิจการของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนเนี้ย เดินหน้าไปได้แต่ว่าเออโอเคมันต้องวางแผนนิดนึงเท่านั้นเองนะ แล้วก็คนที่กำลังตกงานนะคะกำลังมองหางานอยู่ อันนี้แนะนำว่าอย่าเลือกเยอะอย่าเลือกมากในช่วงจังหวะนี้มันจะมีโอกาสที่ดูเหมือนมันแบบไม่ได้หวือหวาเข้ามาค่ะแต่ มันสามารถสร้างความมั่นคงระยะยาวให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนใครกำลังตกงานรองานใหม่ถ้ามีคนเขายื่นโอกาสเข้ามาให้เนี่ยแนะนำว่าควรคว้าเอาไว้นะคะ อมองว่าโอกาสนี้สามารถได้มาจากคนรู้จักที่เราเคยร่วมงานหรือว่าเคยทำงานด้วยกันนะคะแล้วก็ มันมีบางอ่ามันมีบาง บางงานแล้วกันเนาะที่เป็นไปได้ว่าในตอนแรกเนี่ยที่เขามาชวนเราไปทำอ่ะเขาบอกมาเลยว่าเอ้ยไม่มีเงินจ้างนะสมมุติก่อนนะคะตกงานอยู่ใช่ไหม เนี่ยมีงานนึงน่าสนใจมาทำก่อน อ่ะแต่ว่ายังไม่มีผลตอบแทนให้นะ อ่ะถ้าทำดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเราก็อาจจะรู้สึกว่า มันควรไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จะบอกว่าลองไปดูก่อนนะคะมันมีโอกาสดีๆบางอย่างซ่อนอยู่นะเออมันจะค่อยๆต่อยอดไปได้นะคะอยากให้ลองไปก่อนนะ เอ่อ สำหรับการงานนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงเดือน มิถุนาเนี่ยถือว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย มันก็ยังมีจังหวะดีๆอยู่นะคะแต่ว่ามัน มันมีความเหนื่อยแล้วก็มันมีเรื่องให้ ให้เหนื่อยหรือว่าให้ต้องแก้ปัญหา อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองว่าเป็นปัญหาของชาวลัคนาราศีเมษส่วนตัวเนี่ยจะมองไปที่ประเด็นเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังแต่อยากจะบอกทุกคนว่ามันแค่ช่วงจังหวะหนึ่ง เนาะมันไม่ได้แบบจะเป็นอย่างเงี้ยไปยาวๆนะคะอะไรก็ตามที่ชาวลัคนาราศีเมษจะทำในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยก็ยังมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไป กลายมาเป็นผลงานหรือว่า กลายมาเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างสร้าง ความมั่นคงให้กับเราได้ ยกตัวอย่างนะอย่างงานประจำอ่ะคุณได้เข้าไปทำโปรเจกต์ที่คุณไม่อยากทำหรือว่าคุณต้องไปรับผิดชอบงานแทนคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วเดือนนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อยเนาะเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้โปรเจกต์ที่ว่าหรืองานที่คุณทำแทนคนอื่นน่ะมันกลายเป็นว่า พอมันสำเร็จเนี่ยมันสร้าง ความมั่นคงเช่นกันในอนาคตก็จะได้เลื่อนตำแหน่งตามมาหรือเป็นผลงานที่เขาเอาไปพิจารณาที่จะให้คุณเนี่ยได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ดีกว่าเดิมขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้โอเคเราอาจจะรู้สึกว่า งานตัวงานที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เราแต่ให้จำเอาไว้แค่ว่า ผลลัพธ์ของมันจะออกมาดีแล้วก็อันเนี้ยไม่ใช่แค่เฉพาะงานประจำนะเพราะเท่าที่อ่านไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นงานประจำฟรีแลนซ์อิสระหรือแม้กระทั่งกิจการทุกอย่างมันเหนื่อยหมดเนาะ แต่ว่าเหนื่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วผลของมันจะคุ้มค่านะคะเอาเป็นว่าเราลองไปโฟกัสที่ผลลัพธ์แม้มันจะยังไม่เกิดทันทีทันใดในเดือนเนี้ย แต่ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำในเดือนเนี้ย มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกับเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าการงานเดือนนี้โอเคนะคะอ่ะอันนี้ก็คือการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะในช่วงเดือนมิถุนาพี่หมอก็เป็นกำลังใจให้เนาะอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อยเบื่อๆหน่อยนะแต่มันก็จะผ่านไปได้นะคะอ่าต่อมาค่ะเราจะมาดูการเงินนะคะพี่หมอได้มีการหยิบไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะ สำหรับการเงินไพ่ทั้งสิบใบนะคะเริ่มกันที่ Devil เลยเหรอ The Star King ไม้อะ เด็กดาบ สามดาบ หนึ่งดาบ อัศวินดาบ โอ้ห้าดาบ Hermit และ Magician นะคะ อืม ในส่วนของการเงินนะคะเราเราโฟกัสรายรับก่อนนะ ต้องบอกว่ารายรับในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย หลายๆคนเนี่ยสามารถสร้างรายรับให้ตัวเองได้หลายทางนะคะแต่ว่ามันก็ ยังไม่ค่อย stable นะคำว่าหลายทางสมมุตินะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วแต่ก็รู้สึกว่าเราสามารถแบ่งเวลาไปทำงานเสริมไปทำพาร์ทไทม์ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณได้เงินเพิ่มมาจากงานเสริมหรืองานพาร์ทไทม์ต่างๆที่คุณจะแบ่งเวลาไปทำนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่า เวลาของคุณถ้าเรามองไปที่เรื่องการงานเราก็จะเห็นว่าช่วงเดือนนี้เราดูเหนื่อยๆเบื่อๆใช่ไหมรวมถึงเราอาจจะได้ทำโปรเจกต์ที่เราไม่ถนัดอันนี้ยกตัวอย่างถึงงานประจำอยู่นะ ก็เอาเวลาส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไปทุ่มเทอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเออไปโฟกัสสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยค่ะพอเราจะแบ่งเวลาของเราเนี่ยไปทำงานประจำเออขอขออภัยค่ะไปทำงานพาร์ทไทม์งานเสริมเพื่อหารายได้เพิ่มมาคำว่าไม่ stable ของของพี่หมอเนี่ยก็คือ เราอาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างอ่าทำได้เต็มที่บ้างไม่เต็มที่บ้างนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพอมันมองที่ตัวเงินเนี่ยโอเคเราสร้างรายได้ได้หลายทางแหละแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำได้สม่ำเสมอแค่ไหน รายได้มันก็เลยยังเข้าแบบไม่ stable นั่นเองนะ แล้วก็ ใครที่ จะบอกว่าอันนี้เขาบอกมาในไพ่ใครที่มีความสามารถในเรื่องของการพูดการสื่อสารนะคะคุณลองเอาความสามารถนั้นเนี่ยไปใช้ในเดือนนี้นะมันก็จะช่วยเพิ่ม เงินนะเพิ่มเงินเพิ่มรายได้สร้างรายรับเข้ามาให้เราได้อีกนะคะใครค้าขายเก่งพูดเก่ง อ่าก็เอา skill เนี้ยไปทำไปขายของอาชีพเสริมก็ขายออนไลน์อย่างเงี้ยไปเปิดลงเปิดไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูถ้าเท่าที่เราจะแบ่งเวลาไหวคือการทำอะไรแบบนี้ในช่วงเดือนนี้มองว่ามันสามารถสร้างรายได้เพิ่มเข้ามาให้เราได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่ มี skill เฉพาะทางของตัวเองนะมีความสามารถพิเศษของตัวเองแล้วกล้าที่จะโปรโมตตัวเองนะคะในเดือนนี้ก็สามารถเพิ่มเงินมาจากการทำอะไรแบบนี้ได้เช่นกันมันก็อิงกับเรื่องเมื่อกี้อีกแหละอย่างเรื่องการไลฟ์สดเนี่ยบางคนไม่กล้าเนาะไม่กล้าไลฟ์ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดือนนี้ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเงินเราเท่านี้ไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองแนะนำว่าลองเปิดไลฟ์ดูนะอันนี้พี่หมอแค่ยกตัวอย่างนะคะมันสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะไปหาให้เจอว่าเราเนี่ยมีทักษะหรือว่ามี skill พิเศษส่วนตัวตรงไหนหยิบเอาตรงนั้นแหละมาใช้กล้าที่จะใช้มันนั่นแหละค่ะมันก็จะเกิดผลลัพธ์ในเรื่องของรายรับเพิ่มเติมเข้ามาได้ในช่วงเดือนนี้นะคะต่อมาค่ะรายจ่าย รายจ่ายในเดือนมิถุนายนเนี่ยมองว่าอยู่ที่ เอาเรื่องจำเป็นก่อนนะมันมีทั้งเรื่องจำเป็นแล้วก็เรื่องฟุ่มเฟือยเท่าที่เห็นนะคะ เรื่องจำเป็นเนี่ยก็จะเป็นพวกค่า ใช้จ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะมีการซ่อมรงซ่อมรถนะคะหรือไม่ก็ดูแล maintenance รักษาต่างๆนะมีเกณฑ์รวมถึง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ อันนี้ก็ขึ้นชัดมากนะคะ ค่าหาหมอนะคะ ค่าอยู่ค่ายาต่างๆนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายภายในบ้านนั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงไม่ได้นะ ค่าเช่าบ้าน ผ่อนบ้าน ใดๆ หรือของที่เราต้องซื้อเข้ามาในแต่ละเดือนของใช้ในบ้านอะไรเงี้ย ก็อันนี้คือค่าใช้จ่ายจำเป็นหลักๆที่มองว่าในเดือนมิถุนายนจะต้องใช้จ่ายไปกับมันนะคะ ส่วนรายจ่ายฟุ่มเฟือย อันนี้ก็ขึ้น นะคะไพ่เขาเตือนว่ามันจะมีชาวลัคนาราศีเมษหลายคนเหมือนกันนะ ที่มีพฤติกรรมของการซื้อของแก้เครียดนะคะ เป็นฟีลแบบ ถ้าไปเดินห้างอะโอเค เดือนนี้เราจะไปซื้อของเข้าบ้าน เป้าหมายของเมษเนี่ยก็คือการไปซื้อของใช้จำเป็นก่อน เป้าหมายหลัก แต่พอเราไปถึงแล้วเนี่ยนู่นก็หยิบนี่ก็หยิบนั่นก็หยิบพอกลับมาบ้านเรามาดู โอ้ยบางอันนะมันไม่ต้องซื้อก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีฟีลนี้เหมือนกันนะคะ รายจ่ายฟุ่มเฟือยที่เกิดจาก การใช้เงินแก้เครียดนะ <laughs> ซื้อของโดยไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกว่า ไพ่ขึ้นเด่นมากนะคะ แล้วก็รายจ่ายที่เกิดจากพฤติกรรมส่วนตัว ที่มันเป็นเหมือนพฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกๆวัน เราอาจจะรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายตัวเนี้ย ถ้าเราไปไปใช้มันในแต่ละครั้ง มันไม่ได้เป็นยอดเยอะหรอก แต่ถ้าคุณลองเอามาบวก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 กันไปเรื่อยๆ หนึ่งเดือน คุณใช้รายจ่ายตัวเนี้ย ค่าใช้จ่ายตัวเนี้ย ไปกี่ครั้ง บางคนใช้ทุกวัน ถ้าทุกคนไม่เห็นภาพนะ พี่หมอยกตัวอย่างอันนึงเลย เพราะพี่หมอก็เป็นค่ากาแฟ ใช่ไหม เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่ากินทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนเนี่ย อ่า ใช้คำว่าอะไรดี ช้อปปิ้งออนไลน์เก่งอย่างเงี้ย อ่า ไอ้ซื้อสินค้าเนี่ย เราอาจจะอยู่ในค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วหนึ่งนะ มันก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่แบบว่าเป็นเหมือนจากกิจวัตรเราใช่ไหมคะ จากพฤติกรรมของเราก็คือพวกค่าสินค้าค่าส่งอ่ะ เออ ก็เป็นไปได้อีกนะคะ เอาเป็นว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยด้วย ลองเอาไปบวกกันดีๆ จะรู้ว่า เฮ้ย เยอะเหมือนกัน หมดไปกับค่ากาแฟเดือนเดือนนึงเยอะมาก อย่างเงี้ย หมดไปกับ อ่า อ่ะ บางคน เป็นคุณผู้ชายชอบสูบบุหรี่หมดไปกับค่าบุหรี่เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ไปหาให้เจอ แล้วก็ลองถามตัวเองว่าเราพอที่จะลดลด คือเข้าใจแหละ ถ้าใครติดมันก็เลิกยากนะ บุ อ่า บุลงบุหรี่ กาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองถามตัวเองว่าเราลดคอสตรงนี้ลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำได้มันก็จะเซฟค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะเหมือนกัน เท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ย ความสุขนะ เห็นปะ <laughs> ใช้เงินซื้อความสุข เฮ้ย ความสุขนะ กาแฟวันละแก้ว มันไม่ได้จริงๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็บริหารให้ดีแล้วกันนะคะ เท่านั้นเองนะ ต่อมาค่ะ โชคลาภ โชคลาภในช่วงเดือนอ่ามิถุนาถือว่ามีลุ้นเล็กๆนะคะ พอมีลุ้นขออนุญาตใช้คำนี้นะ พอมีลุ้นค่ะ จากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ จากคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่ามีคนมาชวนไปลงทุน แบบมีคนมาแบบ พูดให้ให้ฟังอ่ะ เฮ้ย มาทำอันนี้ด้วยกันไหม ช่วงนี้ตัวนี้ดีลงทุนตัวนี้ได้กำไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย เราก็จะไปทำกับเขาอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าพอจะได้กลับมา แต่ว่ามันก็เล็กๆนะคะ ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่อะไรขนาดนั้น ดวงเสี่ยงโชคอ่ะ เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้เด่น มันกลางๆ แต่จะบอกว่าไม่มีเลยมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลุ้น ใครสายเสี่ยงโชค เดือนนี้แนะนำว่าพอประมาณหอมปากหอมคอนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังนะ ไม่ต้องไปคาดหวังกับมันมาก เล่นแต่พอดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายด้วยนะ เออ บางคนน่ะซื้อลอตเตอรี่เดือนเดือนนึงเยอะมาก อย่างเงี้ย พี่หมอเคยเห็น หลายคนเลยแหละ หรือจะไปใต้ดง ใต้ดงใต้ดินเนี่ย บางคนเสียไปกับตรงเนี้ยเยอะจริงๆ แต่ได้กลับมาไม่คุ้มอะไรเงี้ย อาจจะต้องลองลดลดดูบ้าง เท่านั้นเองนะคะ อ่า สิ่งที่ไพ่เตือนในเรื่องการเงินของเดือนนี้นะคะ เขาให้ระวังในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นในสาย เอ่อ ฟรีแลนซ์เนี่ย พี่หมอจะเป็นห่วงนิดนึงนะ ดูให้ดีนะคะ สำหรับเอกสารสัญญาจะไปทำ อ่า งานไปรับงานไปอะไรอย่างเงี้ย ดูให้ดีว่าผลประโยชน์หรือว่าผลตอบแทนเนี่ย คุ้มค่ากับเราจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญ นะคะ แล้วก็ ในเดือนมิถุนาเนี่ย มีเกณฑ์ของการที่จะถูกคนหยิบยืมหรือมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งก็จะบอกยังไงดี <laughs> เอาเป็นว่าพี่หมอพูดคำเดิมที่พูดบ่อยมากๆทั้งลูกดวงส่วนตัวแล้วก็ในช่อง YouTube นะ เงินอยู่กับเราเป็นของเราเตือนได้เท่านี้จริงๆนะคะ ถ้ามีเกณฑ์ของการถูกหยิบยืมก็พิจารณาให้ดี นะ พิจารณาให้ดี อย่าเชื่อในคำพูดของเขามาก คือเดือนนี้มองว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนแบบเข้ามาพูดส่งๆอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวคืน แต่เขาอาจตอนที่เขาพูดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบ คิดว่าตัวเองจะเดือดร้อน คิดว่าตัวเองไหวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาทำไม่ได้ก็เยอะนะคะ ระวังอันนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ เขาให้เขาบอกว่า ในช่วงเดือน มิถุนา มันจะมี เขาเรียกว่า มันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเกิดความคิด เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงิน ใหม่ๆเข้ามา เพียงแต่ว่าถ้าเรามองงานและเงินบวกกัน มันให้ความรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นขั้นตอนของการวางแผนก่อนค่ะ ก็ใช้คำว่าหลายๆคนมีการเริ่มพิจารณาวางแผนอยากจะ อ่ะบางคนอยากลงทุนทำธุรกิจ หรือว่าบางคนอ่ะอยากจะไป ลงทุนอะไรบางอย่างให้ตัวเองเพื่อที่จะเอา skill นั้นน่ะมาใช้หาเงิน อันเนี้ยไพ่เขาไม่ได้ห้ามนะคะ แต่เขาแนะนำแค่ว่าถ้าถ้า จะไปในเวนี้เนี่ย ก็ให้ อดทนรออีกนิดนึง อารมณ์มันเหมือนรอให้พ้นช่วงเดือนมิถุนาไปก่อน อ่ะมีเกณฑ์ ให้ลองเริ่มเริ่มวางแผนไว้ก่อน จะทำธุรกิจก็วางแผนไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเอาเงินไปลงเรียนคอร์สสักคอร์สหนึ่งคอร์สขายออนไลน์ รู้สึกว่าอยากแบบเรียนรู้มันให้ถ่องแท้อะไรเงี้ย จะได้แบบว่า เอามาใช้ อ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ห้ามนะ เขาก็มองว่าเราทำได้แต่ว่าให้หาข้อมูลก่อนไหม หาข้อมูลคอร์สที่จะไปลงเรียนดูให้ดีก่อนว่าคนที่จะสอนเราเนี่ย มีความรู้ความสามารถจริงแท้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นเหมือน step ของการวางแผนก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนกับการใช้เงินไปกับส่วนนั้นนะ อันเนี้ยคือเหมือนคำแนะนำนะ เขาไม่ได้เตือนนะ เหมือนคำแนะนำว่าโอเคเราเราลองทบทวนก่อนว่าถ้าเราจะใช้เงินกับ part นี้เนี่ย ควรหรือยัง คนที่เราจะเอาเงินไปให้เขาเนี่ยเหมาะสมหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถาม แต่มองดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลายคนจะได้ใช้ เพียงแต่ คิดว่ายังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้ เดือนนี้มองเหมือนเป็นจังหวะของการทบทวนก่อน หาข้อมูลก่อน ศึกษาก่อน ก็แปลว่า เดือนกรกฎามีเกณฑ์นะคะ แต่เดี๋ยวเรามารอดูไพ่เดือนกรกฎากันอีกทีนึงเนาะ ถ้าพลังงานเขาไล่ๆต่อกันไป ก็คิดว่าน่าจะเป็น step ถัดไป แต่ถ้าเกิดว่า โอ้ พลังงานของเมษพลิกกลับมาอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะ ทบทวนแล้วค้นพบว่าเอออย่าพึ่งดีกว่า เศรษฐกิจมันแย่นู่นนี่นั่น มันได้หลายแบบ แต่เอาเป็นว่าเดือนเนี้ยเขาแนะนำว่าให้คิดให้ทบทวนให้พิจารณาให้ดีก่อนที่เราจะเอาเงินไปใช้กับอะไรนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ถือว่าการเงินในช่วงเดือน มิถุนายนเนี่ยโดยรวมเนี่ยมันก็ยังไปได้ มันก็ยังไปได้ มีเงินเข้าแต่ก็มีรายจ่ายออก โชคลาภมีเล็กๆน้อยๆนะคะ มีความคิดอยากลงทุนบ้าง มีความคิดอยากใช้เงินเพื่อพัฒนาตัวเองบ้างนะคะ แต่ว่า แนะนำมาว่าให้ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆถามตัวเองว่าเราอยากทำตรงนี้จริงๆไหม อันเนี้ยคือสิ่งที่ไพ่เขาสื่อสารออกมาเกี่ยวกับการเงินในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้พอจะช่วยให้เห็นการงานและการเงินชัดขึ้นนะคะของเดือนมิถุนายน แล้วก็ใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็ไปฟังกันได้นะ ซึ่งคลิปภาพรวมเนี่ยมันก็กว้างๆค่ะ ฟังเล่นๆก็ได้ คลิปมันกว้างมากแล้วก็สั้นมากด้วย กว้างในที่นี้หมายหมายถึงว่ามันเป็นภาพรวมแบบกว้างจริงๆอ่ะไม่ได้เจาะลึก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่างที่ได้พูดเอาไว้ในคลิปภาพรวมนะคะว่าอยากให้มาฟังคลิปพวกนี้มากกว่า มันก็จะละเอียดเจาะลึกมากกว่าว่าแต่ในละช่วงเดือนเนี่ย มันจะมีสถานการณ์ยังไง หรือว่ามีทิศทาง ควรไม่ควรยังไงจะทำอะไรในแต่ละเรื่องนะคะ ประมาณนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการกด like การกดแชร์ การกดติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณคนที่กด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์นะคะ อยากแนะนำก็คอมเมนต์แนะนำติชมกันได้ค่ะ ยินดีรับฟังนะคะ ขอแค่ว่าเป็นคอมเมนต์ที่ เมนด้วยความปรารถนาดีเนี่ยยินดีแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ก็เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปความรักแล้วก็สุขภาพเดือนมิถุนายนนะคะ ขอให้มิถุนาเป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่หมอขออภัยเอาไว้ตรงนี้ล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ